ทางด้านของมูลนิธิเพื่อนแพทย์เพื่อคุณธรรมนะครับร่วมกับโรงพยาบาลจังหวัดพังงาครับได้มีการจัดโครงการตรวจหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอนะครับโดยใช้คลื่นความถี่สูงครับ ที่ห้องประชุมนนทลีชั้น 4 นะครับตึกวิเคราะห์บำบัดรักษาโรงพยาบาลจังหวัดพังงาครับโดยทางด้านของนายเอกรัฐ หลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดประธานแม่บ้านมหาดไทยและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการตรวจหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอโดยใช้คลื่นความถี่สูงซึ่งทางด้านของโรงพยาบาลพังงานะครับบริการสุขภาพภูมิภาคของกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับมูลนิธิเพื่อนแพทย์เพื่อคุณธรรมได้จัดขึ้นเนื่องจากว่าปัจจุบันพบว่าประเทศไทยพบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดในสมองจำนวน 1,880 คนต่อประชากร 100,000 คนผู้ป่วยหลอดเลือดในโรงพยาบาลจังหวัดพังงานะครับมีแนวโน้มสูงขึ้นสาเหตุก็ส่วนใหญ่เกิดจากโรคความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงการรับประทานยาไม่ต่อเนื่องดูแลสุขภาพไม่ถูกต้องนะครับรวมไปถึงการสูบบุหรี่การทานอาหารที่มีรสหวานมันเค็มและขาดการออกกำลังกายประชาชนยังขาดความรู้ความตระหนักของการเกิดโรคและเกิดการขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็การดูแลเพื่อที่จะป้องกันภาวะแทรกซ้อนยังไม่มีเพียงพอและก็เหมาะสมครับ
ทั้งนี้นะคะเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตและความพิการลดการเกิดภาวะสมองขาดเลือดที่เกิดจากหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตันหรือว่ามีเลือดออกในสมองนะคะยังรวมไปถึงอาการเส้นเลือดในสมองตีบด้วยเพื่อให้ประชาชนค่ะได้ทราบถึงสภาวะหลอดเลือดร่างกายที่ก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะแล้วก็ให้ตระหนักรวมไปถึงให้แก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดโรคตามมาค่ะ